ครับตัวต่อมานะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาดูกับ ตำนานที่มีลมหายใจอยู่นะครับก็คือ
ครับ
ป๋าแสนอุทัย
แสนอุทัยนะครับ
นะครับ
อันนี้ที่ผ่านเนี่ยที่แผนภาพนี่จะเห็นผลงานที่เกิดนี่เป็นผลงานของ แสนอุทัยนะครับ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ทั้งนั้นเนี่ยนี่ก็ลูกแสนอุทัยตัวเมียได้ตัวเมีย
อ๋อ ครับ
แสนอุทัยนั่นก็ อันนั้นไม่ใช่ ลูกแสนอุทัยกับ แม่ซับนั่นใช่ นะครับเนะลูกแสนอุทัย
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
เท่ากับเป็นน้องทองคำครับ เนี่ย
อ๋อนี่
เท่ากับเป็นน้องของทองคำเพราะว่าอันนั้นแม่ซับแม่ทองคำนี่น้องทองคำลูกแสนอุทัย
ตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
ตัวผู้ครับ
อ๋อครับ
ก็จะได้เป็นทองคำสอง
ของทำสอง
ทองคำจูเนียร์มาอีกตัวหนึ่งนี่ทองคำ
ครับ
ตอนนี้ก็ดู กำลังแต่เดี๋ยวเขาโตเองตามธรรมชาติ
ครับผม
ลูกแสนอุทัยครับเนี่ย ที่เกิดในทั้งสองฝั่งนี้ลูกแสนอุทัยทั้งนั้นนี่จะใช่ครับ ตอนนี้ลูกแสนอุทัยเกิดเยอะนะครับ ถ้าใครแบ่งปันพันธุกรรมของแสนอุทัยก็เดินเข้ามาดูนะครับว่า ตัวผู้ตัวไหนที่เหมาะกับการไปปรับคุมฝูงได้เราก็จะแบ่งให้ อันนี้ก็ลูกแสนอุทัยครับอันนี้ไปแล้วไปอยู่ขอนแก่น
ตัวนี้นะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อตัวนี้ครับคือมีเจ้าของแล้วเนาะ
ดูเขาครับเนี่ยอันนี้ไปขอนแก่น
เขาใหญ่มากเลยตัวนี้
ไปอยู่กับเซียนโซ่อุบลรัตน์
อ๋อไอตัวฟาร์มที่ใหญ่ห้างอา
ครับ เปี่ยมชัยฟาร์ม
เปี่ยมชัยฟาร์ม
ขอตัวนี้ไปนะครับ เนี่ยลูกแสนอุทัยตัวหลังตัวเล็กๆเนี่ยแสนอุทัยทั้งนั้น
ครับ
ครับลองเปียก
จะพามาดู
อันนี้ก็รอคลอดแสนอุทัยครับนี่
นะครับนี่ก็เป็นอาณาจักร
นะครับ
ควายร้อยล้านนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เลียงนะครับพาท่านผู้ชมไปดู
ครับ
ทีละตัวทีละตัวนะครับ
มาครับเนี่ย อันนี้เป็นแสนอุทัยนะครับ แสนอุทัย
ที่อยู่ต่อหน้าผมนี่ก็เป็น
อยู่คอกเดี่ยวประจำคอกเลย
ตัวนี้คือตำนานอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้พี่วิทย์พูดถึงรายละเอียดประวัติต้นสายนะครับแล้วก็บริการต่างๆเกี่ยวกับแสนอุทัยนะครับ
อ่ะ หันหน้ามา นะครับ แสนอุทัยคร่าวๆที่เราก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักประวัติกันดีนะครับว่าแสนอุทัยเนี่ยก็คือพ่อพันธุ์ ถ้าจะเป็นตำนานนะฮะเพราะว่ามีรูปปั้นอยู่ที่ปศุสัตว์จังหวัด อุทัยธานี แล้วก็ที่แถวหนองขายางนะครับมีรูปปั้นอยู่ แสนอุทัยอายุ10 กว่าปีแล้วครับดู อันนี้เกิดจากความที่เขาสูงใหญ่ตามธรรมชาติ ไม่ได้ถูกอาหารเพราะควายสมัยก่อนจะไม่ได้มีการบำรุงอาหารก็เติบโตจากหญ้าธรรมชาติ แสนอุทัยเบื้องต้นเป็นลูกของเจ้าก้าวนะครับ เจ้าก้าวเป็นลูกของทองสุกอีกทีเจ้าก้าว คุณพ่อกับรุ่นแม่เขานะครับ แล้วก็มาอันนี้ก็มาเป็นแสนอุทัยซึ่งเกิดจากแม่สวยของพี่บะหนองไผ่ นะครับ ยังสภาพสมบูรณ์ไปโชว์ตัวเหมือนกันฮะไปได้ทั่วประเทศอยู่ นี่คือแสนอุทัย นะตอนนี้คือ ผลงานที่แสนอุทัยที่เกิดกับฟาร์มหรือว่าเกิดกับค่ายอื่นๆเนี่ย ที่เดินอยู่ในสนามเนี่ยนะครับ ก็เท่าที่ เราเห็นอยู่เขาไปผสมสายเผือกกับแม่ฝ้ายของท่านรองอเนกก็ จะได้เป็นเจ้ามาคะ ที่เป็นเผือกแกนแชมป์อยู่นะตอนนี้นะครับนั่นก็คือลูกแสนอุทัย แล้วก็แม่บุญตาที่อยู่กับเสี่ยเต้ย
ครับ
นี่ก็คือลูกของแสนอุทัยที่จ่ายลูกแกนแชมป์ทอแสงนะครับนี่คือต้นสาย ของ เหล่าของทองสุขแต่เป็นหลานของทองสุขคือลูกเจ้าเก้าและเป็นแสนอุทัยซึ่ง ให้ลูกเดินสนามอยู่ทุกวันนี้นะตอนนี้ในฟาร์มก็ลูกเกิดส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกของป่าแสนอุทัยนะครับและตอนนี้น้ำเชื้อเราก็ แบ่งให้เกษตรกรในราคาที่ 3,000 บาทแต่ให้ถึง2หลอดนะครับก็จะตกละหลอดละ 1,500 ซึ่งเกษตรกรสามารถเข้าถึง พันธุกรรมของป่าแสนอุทัยได้ซึ่งผมมองแล้วว่าการจ่ายลูกของเขาเนี่ยมันมีดีกับดีมาก10 ตัวออกมาดี และดีมากมันไม่มีแค่พอใช้เพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าการที่เราแบ่งปันพันธุกรรมแบบนี้ให้กับเกษตรกรได้เนี่ยมันก็เป็นการช่วยให้ขยายเผ่าพันธุ์ของ ป่าแสนอุทัยไปสู่เกษตรกรและทำให้เกษตรกรเกิดมีความหวัง ขึ้นมาได้ว่าผสมไปแค่ราคาแค่นี้ลูกอาจจะได้ราคาหลักแสนก็ได้เดี๋ยวผมจะพาไปชี้ดูนะครับว่าลูกแสนอุทัยที่เกิดกับแม่เล็กๆแต่ขายได้เป็นแสนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูนะครับ หมุนตัว จัดท่ายืนหน่อย นะครับ
ครับนี่ก็เป็นรายละเอียดของเจ้าแสนอุทัยนะครับ
ถอยหลังนิดนึงนะฮะ
พ่อพันธุ์หลักประจำ Big Buffalo อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ถ้าใครได้เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามแล้วก็ตัวเด่นๆก็คือ แม่บุญตาเนาะอย่างที่พี่วิทย์ได้ให้ข้อมูล
แม่บุญตาลูกเขา
ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะที่เป็นลูกแม่บุญตาพี่ของดีเจกุ้งนางครับทอแสงอ๋อตัวนั้น
ทอแสง ถ้าเป็นหลานของแสนอุทัยก็ได้แกนแชมป์มากที่สุด
ครับ
ครับ นี่ก็คือ ผลงานและสายเลือดของ ฝั่งแสนอุทัย
ครับผม
ครับ